สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระดีๆ เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพด้วยเล่าเฌอเอมเภสัชนะคะ วันนี้ ไม่ชวนเพื่อนๆมากินข้าวนะคะ แต่เราจะบอกว่า ทุกๆวันนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะรับอาหารได้ครบ 5 หมู่เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้จะมาบอกว่า อาหารอะไรล่ะ ที่เวลา เราไม่สบายนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนเป็นลองโควิดอยู่นะคะ ควรจะรับประทานนะคะ อาหารนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 8 กลุ่มหลักๆนะคะ อันนี้ไม่นับตามอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือมันก็ครบอยู่ในองค์ประกอบของอาหารหลัก 5 หมู่นั่นเองนะคะ อยากรู้ไหมว่า 8 กลุ่มที่เพื่อนๆควรจะต้องกินนะคะ ตอนที่ไม่สบาย หรือท่านไหนหายจากอาการเจ็บป่วยแล้วใหม่ๆนะคะ ควรจะต้องกินอยู่ 8 กลุ่มนะคะ 8 กลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ อันที่ 1 ก็คือ โปรตีน โปรตีนเพื่อนๆก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างจากเมนูนี้นะคะ อันนี้เป็นลาบของทางเหนือนะคะ เวลาเรากินลาบใช่ไหมคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นหมูนะคะ ก็จะได้รับโปรตีนจากเนื้อหมูนะคะ นอกจาก หมูแล้วนะคะ โปรตีนก็พบในเนื้อไก่นะคะ อย่างเช่นอกไก่ต้ม อกไก่ทอด ไข่เป็นต้นนะคะ พวกโปรตีนนะคะ ก็จะทำให้ สร้างพลังงานให้กับร่างกายของเรานะคะ เสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราไม่ลีบนั่นเองนะคะ อันต่อมานะคะก็คือคาร์โบไฮเดรต เห็นกระติบข้าวไหมนะคะ คนทางเหนือนะคะ ก็จะกินข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ เขาก็จะให้อาหารพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตนี้ก็จะสร้างพลังงานให้กับเรานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หากท่านใดนะคะ มีโรคประจำตัวนะคะ ที่จะต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ อย่างเช่น คนที่เป็นเบาหวานนะคะ อาจจะต้อง ควบคุมปริมาณในการกินหน่อยนะคะ อย่ากินคาร์โบไฮเดรตมากจนเกินไปนะคะ และท่านใดนะคะ ต้องการควบคุมอาหารนะคะ ก็แนะนำเป็นประเภทของข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องในที่นี้ก็จะทำให้ระบบ การย่อยอาหารของเพื่อนๆ ไม่ค่อยจุกเสียดแน่นท้องเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาจะมีน้ำตาลค่อนข้างน้อยนะคะ ฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาล ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะว่าจะได้รับน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นจึงง่ายต่อการควบคุมน้ำหนักและก็ระดับน้ำตาลของท่านนะคะ ยิ่งท่านไหนนะคะ เคยมีประวัติเป็นโควิดมาก่อนนะคะ แล้วก็พบว่า ตัวเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานด้วยนะคะ ฉะนั้นการควบคุม2สิ่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกับคาร์โบไฮเดรตจึงสำคัญมากสำหรับท่านนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมควบคุมปริมาณการกินคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะ อันที่3นะคะ อันนี้ทุกคนคุ้นเคยอยู่ดี น้ำนะคะ อันนี้ไม่มาโฆษณายี่ห้อน้ำดื่มนะ แต่อันนี้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ น้ำเราก็ควรจะต้องดื่มด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ดื่มน้ำน้อยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับ แต่ละคนนะคะ ลองเอาน้ำหนักของตัวเองนะคะ คูณด้วย 40 เข้าไปนะคะ ก็จะได้ปริมาณน้ำเป็นซีซีแบบคร่าวๆในการที่จะต้องดื่มในแต่ละวันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นท่านที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 50 กิโลนะคะ ก็คูณด้วย 40 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ซีซี นั่นก็คือประมาณ 2 ลิตรนั่นเองนะคะ ถามว่าสามารถดื่มน้ำมากกว่านี้ได้ไหม ก็ดื่มได้นะคะ และมีประโยชน์ต่อตัวท่านไหม ก็มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าน้ำทำให้สร้างความสดชื่นให้กับเรานะคะ แล้วก็ น้ำยังเป็นองค์ประกอบในร่างกายของเราเนี่ยมากกว่า 80% เลยนะคะ เลือดก็เป็นน้ำใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าท่านดื่มน้ำน้อยค่ะ แน่นอนย่อมจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของท่านแปรปรวนได้นะคะ สังเกตจากอะไร บางคนนะคะ ดื่มน้ำน้อยนะคะ ก็จะมีปัญหาระบบการขับถ่าย ทำให้ขับถ่ายได้ยากหรือมีปัญหาท้องผูกนั่นเองนะคะ อันต่อมานะคะก็คือ นมและผลิตภัณฑ์ของนมนะคะ นมในที่นี้นะคะ เขาก็จะมีพวก แร่ธาตุวิตามินเสริมแคลเซียมนะคะ แล้วก็ควรจะต้องดื่มนมด้วยนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ จะได้ตัวสูงๆกันนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับวิตามินซี วิตามินซีก็มีหลากหลายนะคะในท้องตลาดนะคะ อย่างเช่นเรายกตัวอย่างนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะค่ะ เมื่อมันมีหลากหลายแบบนี้ในท้องตลาดเราจะเลือกอย่างไรล่ะ ทำให้เหมาะสมกับบุคคลนะคะ ทำให้เหมาะสมกับตัวเราว่า กินวิตามินซีแบบไหนดีล่ะ เพื่อนๆสามารถทักไลน์เข้ามาหาเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ เราก็จะแนะนำให้เหมาะสมกับแต่ละคนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ พวกวิตามินซีเขาก็จะทำให้ช่วยขจัดไอ้พวกออกซิแดนต์นะคะ ไอ้พวกออกซิแดนต์เนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายของคนเรานะ ก็คือเหมือนเป็นขยะที่เข้าไปสู่ร่างกายของคนเรา ฉะนั้นเราต้องขจัดกำจัดมันออกไปใช่ไหมล่ะคะ อาหารประเภทไหนบ้างล่ะที่พบพวกวิตามินซี ค่อนข้างสูงก็คือมะขามป้อม มะละกอสุก แอปเปิ้ล เป็นอะไรที่หากินได้ง่ายมากเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกผักผลไม้นะคะ ผักผลไม้ โอ้ ขนุนน่ากินไหมล่ะคะ ค่ะ ขนุนนะคะ อันนี้มีน้ำตาลสูงหน่อยนะคะ ฉะนั้นบุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานนะคะ อาจจะต้องควบคุมปริมาณในการกินหน่อยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พวกผักแล้วก็ผลไม้นะคะ เขาก็ให้พวกวิตามินและเกลือแร่ ทำให้ร่างกายของเราใช้งานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ไปเสริมสร้างให้ จุดต่างๆของร่างกายของเราอะค่ะ ทำงานได้ตามปกติมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อต่อมาก็คือไขมันดี ไขมันดีคืออะไรล่ะ ไขมันดีเขามีประโยชน์ก็คือทำให้ร่างกายนะคะ สามารถดูดซึม วิตามินที่ละลายในไขมันทำให้เข้าสู่ร่างกายของเราได้ดีแล้วก็มากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็ควรจะต้อง รับประทานไขมันด้วยเป็นไขมันดีนะคะ ไขมันดีก็อย่างเช่นพวกน้ำมันลำคา น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันถั่วเหลืองเป็นต้นนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพวก probiotic นี้นะคะ หลักๆแล้วนะคะ ร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะ ก็มีอยู่แล้วในลำไส้นะคะ ฉะนั้นหากช่วงไหนที่ไม่สบายนะคะ เจ้า probiotic เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีปริมาณที่ลดลงนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายของท่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นการรับประทาน probiotic เสริมก็เสมือนกับ ไปเพิ่มกำลังพลทหารในร่างกายของเรา เพื่อให้เขาสามารถต่อสู้ กับเชื้อโรคที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ ท่านใดอยากรู้ว่า probiotic แบบไหนล่ะที่ควรจะต้องกิน แล้ว probiotic เนี่ยเขาก็ว่ามีอยู่ในพวกโยเกิร์ตอยู่แล้ว จริงๆแล้วแนะนำไหมถ้าแต่ว่ากินพวกโยเกิร์ตแทน probiotic ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือว่าท่านได้รับ probiotic ก็จริง แต่ว่า probiotic ใน ที่อยู่ในพวกนมเปรี้ยวหรือพวกโยเกิร์ตอะค่ะ เขาก็ยังมีปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยนะคะ และบางยี่ห้อนะคะ ก็มีสายพันธุ์ที่จะใช้ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมีไม่ค่อยมากนะคะ ที่สำคัญอาจจะทำให้ได้รับปริมาณน้ำตาลเข้าไปด้วยนะคะ ฉะนั้นหากท่านจะเลือก พวก probiotic จากพวกโยเกิร์ตแล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ อาจจะต้องเลือกที่มีน้ำตาลน้อยหน่อยนะคะค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราให้ท่านในวันนี้นะคะ หากเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะคะ หรือว่าบุคคลรอบข้างนะคะ สามารถแนะนำบอกกล่าวกันไปได้เลยนะคะ และหากท่านใดนะคะ ต้องการปรึกษาเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคลนะคะ สามารถทักไลน์ inbox เข้ามาคุยกับเราแบบส่วนตัวได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ